สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับ ช่องอ่านไพ่พลังงานจักรวาล คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับ เช็คพลังงานรายเดือนเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับชาวราศีกรกฎครับ ชาวกรกฎนะครับ ชาวธาตุน้ำเนี่ยลองมาดูกันครับว่าในเดือนมีนาคมจะมีสิ่งดีๆใดเข้ามาจะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆอะไรเกิดขึ้นสำหรับคุณ หรือมีพลังงานการ guideline การนำทางอะไรจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับคุณบ้างนะครับ เปิดรับพลังงานดีๆ พิมพ์น้อมรับเปิดรับนะครับ พลังงานดีๆ คลิปนี้ผมทำเพื่อเป็นแนวทางเป็นการ guideline เป็นธรรมทานให้กับคุณนะครับ ก็ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับชาวกรกฎ ชาวกรกฎ ว้าว Free Spirit ครับ ว้าว รู้สึกได้ถึงอิสระในชีวิต รู้สึกได้ถึงการปล่อยวาง การโปร่งโล่งเบาสบาย Your inner wild shall awaken ครับ คือการ ตื่นรู้ในจิตวิญญาณบางอย่างของตัวคุณแล้ว คุณรู้สึก คุณรับรู้ได้ครับว่าจักรวาลมอบสิ่งที่ดีให้กับคุณ คุณรับรู้ได้ครับว่าภายในของคุณเสียงเรียกของคุณเนี่ยกำลังนำทางของคุณอยู่ ไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่จิตวิญญาณของคุณยังเด็กอยู่เสมอครับ Accomplishment ครับ Scale Mountain to Grind Sense of Achievement ไพ่พลังงานราศีมังกรนะครับ บอกถึงอะไร บอกถึงความมั่นคง บอกถึงความสำเร็จ ในเดือนนี้มีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับคุณ เป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับคุณ Sun in Aries ครับ New Beginning A Leap of Faith ครับ ก้าวกระโดดแห่งศรัทธา บางคนเป็นการเริ่มต้นใหม่ ผมต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ย พลังงานของความรู้สึกของคุณ พลังงานของอารมณ์ของคุณ มันเหมือนกับว่าคุณมีความ มีไฟในตัวเองมากขึ้น มันเหมือนมีความหวังเหมือนตาของคุณเป็นประกายกับชีวิตของคุณมากขึ้น คุณสัมผัสคุณรับรู้ได้ครับว่า เออ หลังจากนี้เนี่ย หรือในเดือนมีนาคมนี้ หรือต่อไปจากนี้เนี่ย มันมีสิ่งที่ดีอะครับ เกิดขึ้นสำหรับคุณ แล้วก็ใครที่กำลังลงทุนในตัวเอง ใครที่กำลังฝึกฝนปฏิบัติ ใครที่กำลังแบบขมักเขม้นในการทำงาน ในการประกอบอาชีพ ในการทำธุรกิจ หรือในอะไรก็ตามสำหรับคุณ มันมีพลังงานของความสำเร็จ มันมีพลังงานของคำว่า achievement เนี่ย เกิดขึ้นสำหรับคุณ อุปสรรคอะไรใดๆก็ตาม มันไม่สามารถที่จะขวางกั้นโชคชะตาแห่งความสำเร็จเกิด เอ่อ กับคุณได้ครับ ชาวกรกฎ ในเดือนมีนาคมนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา New Beginning เป็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มันเหมือนคุณ enjoy life มากขึ้นนะครับ คุณ enjoy กับชีวิต คุณสนุกกับชีวิต คุณไม่กลัวอะไรแล้วครับ มันเหมือนกับว่าคุณได้ ได้ตื่นรู้ไปอีก step หนึ่งของตัวเองแล้วครับว่า เออ ฉันก็ทำของฉันให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเนี่ย here now ครับ คือคุณโฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะครับ มันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณดีมากๆครับ ชาวกรกฎ คือด้วยความที่ชาวธาตุน้ำอ่ะ ชาวกรกฎมีนพิจิกเนี่ย ถ้าคุณมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณหรือกลับมาสู่จิตวิญญาณของตัวเองจริงๆอ่ะ พลังงานทางจิตวิญญาณของคุณนะครับ หรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณจะเกื้อหนุนให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางโลกได้ครับ Free Spirit ขึ้นมานะครับ มันเหมือนกับว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันรู้สึกว่าเออ mindset ของคุณ วิธีคิดของคุณมุมมองในการมองโลกของคุณอ่ะมันดีขึ้น มันมีคำว่า message ขึ้นมาว่า follow your dream follow your idea นะครับ คือตามจินตนาการของคุณ ตามความคิดของคุณ ตามความสร้างสรรค์ของคุณ ตามเสียงภายในของคุณนะครับ มันมีเขาเรียกว่า Free Spirit เกิดขึ้นมา แล้วก็ New Beginning ขึ้นมาเนี่ย นั่นแสดงว่าสำหรับบางคนกำลังตัดสินใจเลือกทางเลือกชีวิตหรือทางเดินชีวิตอยู่ แต่มันมีข้อความบอกว่า ต้องเลือกอย่างรอบคอบอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับ อืม อย่าเอาอารมณ์อารมณ์แบบอารมณ์กังวล อารมณ์กลัวเนี่ยมาเลือกทางเดิน แต่เอาอารมณ์ของความรู้สึกว่าคุณมั่นใจคุณเชื่อมั่นในการเลือกในการตัดสินใจ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับแบบ ครีเอทีฟ นะครับ คุณจะเกิดไอเดียในเดือนนี้นะครับ ในการแบบ สร้างสรรค์ผลงานหรือในการสร้างสรรค์ชิ้นงานอะไรบางอย่างก็ได้ มันมีคำว่าเชื่อและ connect กับตัวเองครับ กลับมา connect กับ Spirit หรือจิตวิญญาณหรือ Higher Self ของตัวคุณ สื่อสารกับตัวเองเยอะๆครับเนี่ยทำไมมันมีไพ่ Here and Now ขึ้นมา นั่นแสดงว่าคุณกำลังอยู่ในทางเลือกบางอย่าง หรือบางคนกำลังแบบพาตัวเองมาฝึกอยู่กับจิตปัจจุบันขณะของตัวคุณก็ได้ เมื่อคุณกลับมาสู่จิตปัจจุบันขณะของคุณ คุณจะได้ยินเสียง Higher Self ของตัวคุณ คุณจะเห็นไอเดียนะครับ คุณจะเห็นตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นให้ชีวิตของคุณ มันมีทางเลือกและตัวเลือก พลังงานแห่งการเลือกคือพลังงานของคุณครับ ชาวราศีกรกฎครับ มันมีคำว่าความสำเร็จขึ้นมา นั่นแสดงว่าคุณจะคว้าเป้าหมายของตัวคุณได้ครับ งานอะไรก็ตามที่คุณทำนะครับ มันมี direction ใหม่เกิดขึ้นมา direction หรือสถานการณ์ใหม่ๆก็ได้ หรือตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นมา หรือ เขาเรียกว่าการขึ้นไปสู่อีกระดับอีก step หนึ่งของงาน มันคือจังหวะเวลาชีวิตที่ดีมากๆ คุณมีความกลัวอยู่แน่นอนครับ แต่ถ้าคุณเอาชนะความกลัวได้ คุณจะเห็นว่า เฮ้ย คุณมีศักยภาพนะครับ คุณสามารถเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำได้อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการมันจะกลับเข้ามาหาคุณ ตอนนี้คุณต้องการความสำเร็จทางโลก แน่นอนว่าความสำเร็จทางโลกของคุณเหมือนที่ผมบอกไปว่าคุณต้องมาพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณมันถึงจะไปควบคู่กันได้ นะครับ มันเหมือน อีกอย่างหนึ่งเลย มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลง mindset บางอย่างของตัวคุณที่คุณ คุณผลักดัน mindset ที่ดีเข้าไป คุณพูดดีๆกับตัวเองเข้าไป คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายบางอย่าง คุณกำลังเข้าโกลบางอย่าง คุณกำลัง เดินหน้าต่อไปอะครับ ผมต้องบอกว่าคุณกำลังเตรียมตัวเตรียมพร้อม รับกับความสำเร็จอยู่นะครับ ดังนั้นคือ move forward ครับ ลุยต่อไป ทำต่อไป เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วคุณจะพบกับ สิ่งดีๆเอง ไพ่หมายเลขหนึ่งขึ้นมาคือ beginning นะครับ แน่นอนว่ามัน มัน มันอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของสัญญาณของการเริ่มต้นบางอย่าง บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ ความรักใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเป็นการไปผจญภัย ไป ไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ที่คุณสนใจนะครับ ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับ ใน ในสิ่งที่คุณสนใจก็ได้นะครับ ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันมีอะไรอีกเยอะแยะให้คุณอยากจะทำอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ติดในกฎในกรอบอะไรบางอย่างอีกแล้ว แต่คุณกำลังทำลายกฎ ที่มันครอบงำคุณไว้อยู่นะครับ ชาวกรกฎ ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณของแสงสว่างในชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณด้วยครับ เดี๋ยวลองมาเปิดไพ่ดูเพิ่มเติม ชาวกรกฎเดือนมีนาคมนี้ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมา เนี่ยครับ Five of Coins ขึ้นมาในแบ ใบแรกนะครับ ในเรื่องเงินอะไรต่างๆที่คุณทุกข์ใจกังวลใจอยู่ในเดือนนี้มันเหมือนรู้สึกว่าสบายขึ้น เนี่ยครับ Ten of Swords ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจริงๆครับ ตัวคุณต้องมาโฟกัสกับปัจจุบันขณะแล้วก็เห็นสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีก่อน นั่นคือ message ที่ผม เห็นและได้ยินขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ อืม Five of Cups สภาวะอารมณ์จริงๆครับ คุณต้องกลับมาโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ก่อนครับ แล้วคุณจะเห็นชีวิตที่ดี นะครับ หรือสิ่งดีๆมันเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่ามันมีประตูของโอกาส ประตูของตัวเลือก ประตูหลายๆประตูอะครับ มันเปิดออกให้กับคุณอยู่ แต่คุณมองไม่เห็น บางคนมองไม่เห็นเพราะว่าคุณก้มหน้าก้มตาจมอยู่กับความทุกข์ความผิดหวังความเสียใจในอดีต หรือบางคนติดอยู่กับในอดีตมากจนเกินไป หรือบางคนกังวลกับอนาคตที่กำลังมาไม่ถึงมากจนเกินไป แต่คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไปไหนไม่ได้ แต่จริงๆแล้ว Free Will หรือ Spirit อะครับ หรือเจตจำนงอิสระของคุณน่ะ กำลังบอกกับคุณว่า อย่ายึดติด ปล่อยมัน ปล่อยมันแล้วจักรวาลนะครับ จะมอบสิ่งที่ดีให้กับคุณเอง มันเหมือนกับว่าคุณต้องเริ่มมองเห็นสิ่งที่คุณมี หรือเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีก่อนครับ คุณผิดหวังจากอะไร คุณมีปัญหาหนี้สิน หรืออะไรก็ใดๆก็ตามอะ คุณต้องเริ่มเห็นสิ่งดีๆในชีวิตของตัวคุณก่อนครับ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ ผมว่าสิ่งสำคัญเลยคือการทำงานกับ จิตใต้สำนึกของตัวคุณ การทำงานกับความรู้สึกของคุณ ไพ่ Accomplishment เนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นความสำเร็จในเรื่องงานเนาะ มันคือการกลับมา ยอมรับ เรียนรู้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น ทุกข์ เศร้า โกรธ ผิดหวัง เสียใจ ปมอะไรต่างๆในอดีตของคุณอะคือการกลับมายอมรับความจริงในชีวิตของคุณกลับมายอมรับตัวเองยอมรับอย่างศิโรราบว่า เออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวคุณคุณยอมรับ เมื่อคุณยอมรับคุณจะเกิดการ awareness หรือ self awareness ในตัวเองอะครับว่าเออฉันต้องปรับตรงไหนฉันต้องเปลี่ยนตรงไหน เนี่ยครับ new beginning จริงๆแล้ว Knight of Coins เนี่ยกับ Knight of Cups เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมันเป็นไพ่ของการ take action ครับมันเป็นไพ่ของการกระทำทุกๆการกระทำมันเป็นผลกลับมาหรือเป็นภาพสะท้อนจากความเชื่อลึกๆบางอย่างหรือจิตใต้สำนึกบางอย่างของตัวคุณ สิ่งสิ่งที่ผมรับรู้ได้ในพลังงานของชาวกรกฎเลยคือ คุณต้องสำนึกรู้คุณสิ่งดีๆก่อนมีไพ่ไฮโดรเฟนขึ้นมาไพ่พระไพ่ปัญญานะครับหรือไพ่ที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องราวของสภาวะจิตนะครับ ตรงนี้อ่ะสำหรับชาวกรกฎผมผมรู้สึกว่า ภายในของคุณกำลังสอนอะไรคุณอยู่ ในเดือนนี้เนี่ย อะไรที่ทุกข์ใจอะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่เป็นกังวลถ้าคุณปล่อยวางได้ครับพลังงานของคุณเปลี่ยนทันทีพลังงานของคุณเปลี่ยนคุณจะเห็นโอกาสคุณจะเห็นคนที่ดีคุณจะเห็นสิ่งที่ดีคุณจะเห็นช่องทางสร้างรายได้คุณจะเห็นช่องทางของโอกาสทางการเงินคุณจะเห็นช่องทางชีวิตเปิดออก สำหรับคุณ นะครับ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มเติมในเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวกรกฎ เนี่ยครับคุณขังตัวเองทบทวน ไพ่ทบทวนขึ้นมานั่นแสดงว่าคุณกำลังขังตัวเองในกรอบบางอย่างทำไมไพ่ Free Spirit ขึ้นมาทำไมไพ่ New Beginning ขึ้นมาผมรู้แล้วครับเพราะว่าคุณตีกรอบตัวเองอยู่คุณกำลังกักขังตัวเองอยู่ในโดมอยู่ในขวดแก้วอะครับที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ เนี่ยทำไมไพ่เหี่ยหนาวขึ้นมาตอนแรกผมไม่รู้อะครับแต่เมื่อเห็นหน้าไพ่เยอะๆขึ้น เห็นได้ชัดครับว่าคุณกำลัง ครอบตัวเองด้วยความทุกข์ด้วยความกดดันหรือด้วยอะไรบางอย่าง ดังนั้นชาวกรกฎครับ คุณแค่ต้อง หลุดออกมาจากตรงนั้นให้ได้บางคนอาจจะมี mindset ทางการเงินที่ ไม่ดีผมต้องบอกอย่างนี้ mindset ทางการเงินของเราอ่ะเราถูกปลูกฝังมาเนาะแต่ เราสามารถปรับได้ไพ่ใบนี้คือการทบทวนมันเหมือนกับว่า เราต้องปรับ เราต้องตัดสินใจ หรืออีกอย่างหนึ่งมันมีตัวเลือกขึ้นมาตัวเลือกของโอกาสขึ้นมาแต่คุณตัดสินใจไม่ได้เพราะความกลัวเพราะความกังวล นะครับหรือไม่แน่ใจในศักยภาพของตัวเอง มันมีความรู้สึกอึดอัดเนี่ยในไพ่ใบนี้มันเป็นความรู้สึกอึดอัดความไม่พึงพอใจในชีวิตของตัวเองอะ ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้พึงพอใจในชีวิตของตัวคุณเอง คุณก็ ต้อง ปรับพลังงานของตัวตัวคุณเองใหม่ โดยการจะทำอย่างไรอะเพื่อให้คุณรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตคือ ถ้าคุณเปลี่ยนงานไม่ได้ เปลี่ยนคู่ไม่ได้ คือคุณก็ต้องเปลี่ยนที่ mindset เปลี่ยนที่ความรู้สึกของตัวเอง แต่บางคนถ้าถ้าสามารถเลือกเปลี่ยนงานได้ เปลี่ยนคู่ได้ หรือ เอ่อสามารถที่จะเดินทาง หรือสามารถที่จะ กำหนดชีวิตของตัวเองได้ คุณก็จะเป็นอิสระ บางคนเป็นอิสระในเรื่องราวของโลกทางวัตถุมากจนเกินไป หรือยึดติด ใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล เพราะว่าคุณยึดติดคุณมีกิเลสหรือคุณรอเอ้ยเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันจะได้ คุณไม่ได้ไว้วางใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับพลังงานที่ขึ้นมาสำหรับผมคือสิ่งที่คุณขอไปอ่ะมันกำลังจ่อที่จะเข้ามาแต่มันเข้ามาไม่ได้อ่ะคือ สภาวะจิตของคุณบางช่วงมันเป็นแบบเฮ้ยฉันมีความสุข แต่มันมีความทุกข์มากกว่า เมื่อมันมีความทุกข์มันเหมือนมีเกาะอะไรบางอย่างมาเนี่ยมากั้นคุณไว้อ่ะไม่ให้สิ่งดีๆเข้ามา มันไม่ได้มาจากใครนะ มันมาตั้งต้นจากความรู้สึกของตัวคุณ ความรู้สึกขาดแคลนของตัวคุณนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้คุณแบบบางคนขาดแรงจูงใจขาดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต มันเหมือนไพ่ที่ขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณต้องมีแรงบันดาลใจ คุณต้องมีแรงจูงใจอีกครับ พาตัวทำยังไงก็ได้ครับที่ที่ทำให้คุณแบบ ไปสู่อีกเลเวลหนึ่งให้ได้ของความสุขในชีวิต หรือกล้าที่จะรับหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง คุณเอาอยู่ครับ ไพ่ In Control เนี่ยจริงๆคุณจัดการได้คุณเอาอยู่เป็นไพ่ Strength นะครับ คุณจัดการได้คุณเอาอยู่อยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวครับ ในไพ่ใบนี้คือจริงๆผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าคุณต้องอ่อนโยนกับตัวเอง คุณยังไม่ได้เชื่อใจตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับว่าเออ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันต้องเชื่อมต่อหรือ connect กับ higher self ของตัวเองหรือเชื่อมั่นในตัวเองใช่ไหมครับ แต่เหมือนคุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองมากพอ คุณรู้วิธีคุณฟังเนี่ยเรื่องกฎแรงดึงดูด คุณฟังเรื่องการพัฒนาตัวเอง คุณฟังเรื่องจิตวิญญาณ คุณรู้อะครับ แต่คุณ เหมือนคุณยังไม่ได้ปล่อยวางแบบให้กระบวนการของจักรวาลอะ ทำงานแทนคุณ คุณยังอยู่ในโหมดของการเอาตัวรอด คุณยังอยู่ในโหมดของการแบบขังตัวเองในความทุกข์ คุณยังคุณยังอยู่ในโหมดของความขาดแคลนของการเงินอยู่อะครับ หรือ อยู่ในโหมดที่แบบ เฮ้ย ฉันเลือกชีวิตไม่ได้ เพราะว่าโชคชะตากำหนดมาแบบนี้ ไพ่ Hierophant ขึ้นมาเนี่ย มันคือไพ่ของปัญญา การพัฒนาทางจิตวิญญาณหรือการศึกษาทางจิตวิญญาณทำให้เราเกิดเกิดปัญญา ทำให้เรา มองเห็นความจริงอะไรบางอย่างในจักรวาลในธรรมชาติอะไรบางอย่างเหล่านี้อยู่อะครับ ดังนั้นในไพ่ใบนี้เอาอยู่เนี่ยคือ คุณจัดการ คุณต้องมีหน้าที่รับผิดชอบจัดการ ทั้ง กระบวนการของความรู้สึกของคุณจะจัดการกับความรู้สึกนอยทุกข์เศร้าได้อย่างไร จะจัดการกับความคิด ลบๆที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร จะจัดการกับความเครียดทางการเงินได้อย่างไร จะจัดการกับความทุกข์ในความรักได้อย่างไร มันคือคุณต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณหมดเลย นะครับ เมื่อคุณมาเคลียร์พลังงานรับผิดชอบ พลังงานของตัวคุณเองได้อะครับ เมื่อนั้นน่ะจิตวิญญาณของคุณจะอิสระเป็น free spirit แล้วคุณจะไม่กลัวอะไรใดๆเลย เพราะว่าคุณจะไว้ใจในพลังงานเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณ คุณอาจจะเชื่อเป็นพระเจ้าของแต่ละศาสนาก็ได้ หรือคุณอาจจะเชื่อเป็นพลังงานของจักรวาลก็ได้นะครับ ออกมาครับ ออกมาจากกรงที่มันขังคุณไว้อยู่ ไม่รู้อะไรแหละ แต่ทุกคนมีนะครับที่มันขังอยู่ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวกรกฎครับ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ ละ อ่า a live a live a balanced life ครับ ใช้ชีวิตให้มันสมดุลครับ In work or in play, everything in life requires balance. By establishing equilibrium in all aspects of your life, you create a continuous flow of energy. Have the confidence that you can do it all well doing it well ครับ ก็คือใช้ชีวิตปรับสมดุลของตัวเอง มันเหมือนตอนนี้ของคุณอะชีวิตของคุณมันมันเขวไปทางหนึ่ง คือการเขวในที่นี้ผมยกตัวอย่างบางคนแบบไปในทางจิตวิญญาณ ไปในทางการปฏิบัติธรรม เพื่อคุณจะหนีการหลุดพ้นอะไรบางอย่าง ใช่ไหมครับ แต่ มันเหมือนกับว่า คุณเป็นนกอะ สมมุติคุณไปทาง จิตวิญญาณอย่างเดียวเลย ฉัน ฉันรู้สึกดีกับชีวิต ฉันใช้กฎแรงดึงดูด ฉันเชื่อมั่นในจักรวาล แต่ในทางกายภาพ คุณไม่ทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณ ต้องการอะ มันก็ไม่เกิดผล หรือบางคนคุณอาจจะสังเกตเห็นก็ได้ อันนี้สำหรับผมนะ ผมเห็นแบบ ผมยกตัวอย่างเพื่อนแล้วกัน มีความทุกข์ไปปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ รู้นะครับว่าหลักของการปฏิบัติธรรมคืออะไร แต่เมื่อออกจากการปฏิบัติธรรมมาครับ ยังทุกข์เหมือนเดิม นั่นแสดงว่าชีวิตมันไม่ได้ balance นะครับ คุณต้อง balance ถามว่าคุณจะไปทางทาง ทางสายจิตวิญญาณอย่างเดียวเลยได้ไหม มันก็ได้ครับ แต่คุณต้องดูด้วยว่า ถ้าคุณแบบจะไม่เอาอะไรทางโลกแล้วอ่ะ คุณจะไปทางนั้นเลยได้ แต่ถ้าคุณยังยังต้องใช้เงิน ยังต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบทางทางครอบครัวหรือเอ่อในโลกมนุษย์ของคุณเนี่ย คุณยังจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ คุณยังไม่ได้แบบทิ้งหรือปลงขนาดนั้น มันต้องสมดุลกัน หรือคุณจะไปทางโลกอย่างเดียว ฉัน ฉันอยากได้เงิน ฉันอยากได้บางความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ฉันอยากประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คุณ ไม่ ไม่กลับมาทางจิตวิญญาณ คุณไม่ ไม่สมดุลมันนะครับ มันก็ ไม่เกิดผลเหมือนกัน มันก็ยากเหมือนกัน มันเหมือนกับว่าเวลาที่เราไปทางโลกเลย คือทั้งสองด้านอะสำหรับผมนะ มันมีเส้นบางๆของคำว่ากิเลสอยู่ ดังนั้น จะไปทางปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุนิพพานหรือเพื่อการตื่นรู้จริงๆ ถ้าคุณดูดีๆอ่ะ มันมีกิเลสบางๆอยู่เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นหา balance หาสมดุลในชีวิตของคุณให้เจอ บางคนเครียดจนเกินไป จนลืมว่าเฮ้ยเราเราเคยหัวเราะเราเคยสนุกเราเคยดู เราเราเคยรู้สึกแบบ มีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ดังนั้นลองหา balance ให้เจอนะครับ ก็สำหรับชาวราศีมีนอ่าไม่ใช่ราศีมีนราศีกรกฎนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ